ให้ผมประเมินนะผมประเมินว่าน่าจะเปลี่ยนใช่ไหมถ้าพลเอกประยุทธ์ลงเนี่ย นะแล้วเปลี่ยนขั้วสลับไปเลยเป็นโอ้ยเป็นอุ้งอิงขึ้นโอ้โหคุณ ผมว่าคุณไอ้นั่นหรือเปล่าคุณคิดดีเกินไปหรือเปล่าคุณคิดว่านี่ประเทศไทยหรือประเทศอเมริกา <laughs> หรืออังกฤษมันไม่ใช่นะนี่มันประเทศไทยนะคุณคิดหรือว่า conservative จะหมดไปที่เขาแฝงตัวซึ่งเขามี power อยู่เนี่ยมันยังไม่หมดไปหรอกครับ ผมคิดว่าพลเอกประยุทธ์ลงก็จะต้องมีคนที่เป็นตัวแทนของพลเอกประยุทธ์ขึ้นเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องคุมกองทัพอยู่ ถ้าฟันธงขนาดนั้นมันต้องดูผลไงให้ผมประเมินนะผมประเมินว่าน่าจะเปลี่ยนในใจผมคิด ผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยนเหตุผลในการเปลี่ยนเพราะว่าคือมันเป็น คำตอบที่ผมตอบคุณยังไม่ได้เพราะว่ามันยังตอบไม่ได้เพราะเขาอ้างว่า มีคนให้เขาอยู่ใช่ไหม แต่อันนั้นก็ต้องดูเสียงอีกอะ ดูคะแนนอีกอะ ว่าถ้าคะแนนมันไม่ได้จริงๆเนี่ยพลเอกประยุทธ์ลงใช่ไหมถ้าพลเอกประยุทธ์ลงเนี่ย นะแล้วเปลี่ยนขั้วสลับไปเลยเป็นโอ้ยเป็นอุ้งอิงขึ้นโอ้โหคุณ ผมว่าคุณไอ้นั่นหรือเปล่าคุณคิดดีเกินไปหรือเปล่าคุณคิดว่านี่ประเทศไทยหรือประเทศอเมริกา <laughs> หรืออังกฤษมันไม่ใช่นะนี่มันประเทศไทยนะคุณคิดหรือว่า conservative จะหมดไปที่เขาแฝงตัวซึ่งเขามี power อยู่เนี่ยมันยังไม่หมดไปหรอกครับเพราะฉะนั้นยังไม่ถึงขนาดนั้นหรอกยังไม่ขนาดว่าพลเอกประยุทธ์ไปคุณอุ้งอิงจะขึ้นประเทศไทยจะสว่างไสวโอ้โห นะทุกอย่างก็ไม่ใช่ขนาดนั้นหรอก ผมคิดว่าพลเอกประยุทธ์ลงก็จะต้องมีคนที่เป็นตัวแทนของพลเอกประยุทธ์ขึ้นเพื่อที่จะไม่ได้มาเล่นกูโอ้โหถ้าลงเล่นนี่ก็เยอะเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องคุมกองทัพอยู่กองทัพก็ยังต้องมองไปที่นักการเมืองนักการเมืองก็ยังมองไปที่กองทัพยังต้องกลัวเกรงใจกันไม่ใช่มึงจะทำโอ้โหตามใจมึงเลยนี่เดี๋ยวมึงก็โดนอีกหรอกก็ย้อนกลับมาเดิมมึงจะโดนรัฐประหารอีกเดี๋ยวก็จะมีคนมาอีกแล้วว่ามึงเฮียทุจริตนู่นนี่ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติอีกเพราะว่าไอ้พรรคเพื่อไทยนี่มันทำอะไรแล้วไม่ค่อยระวังตัวเท่าไหร่ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ มันไม่ค่อยระวังตัวเท่าไหร่ไอ้เที่ยวก่อนคิดได้ยังไงไทยรักษาชาติผมอยากรู้ ถ้าไม่คิดได้อย่างนั้นนะป่านั้นก็ไปมาถึงป่านี้แล้วนี่ยังจะคิดอะไรอีกเนี่ยก็คิดอะไรพลาดง่ายๆอ่ะเนี่ยชอบคิดอย่างนี้ ใช่ไหมคือตรงกันข้ามกับพรรคประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์นี่มันบางทีมันคิดอะไรแล้วมันรอบคอบกว่า เพราะว่าประชาธิปัตย์เนี่ยจะมีเป็นลักษณะของพรรคที่เป็น conservative ค่อนข้างระมัดระวังตัว ดังนั้นระมัดระวังไปแล้วเรามาเลยได้ปินมาก็เลยมีข้อเสียแต่ถึงอย่างไรเนี่ยนะผมก็ต้องถือว่าก็ยังโอเคอยู่ใช่ไหมเหมือนกับเลือกตั้งนี้ก็ยังถือว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้ถึงขนาดโอ้โหน่าเกลียด ใช่ไหมก็ยังพอเอาตัวรอดแล้วกัน นะเพราะยังมีขาประจำเขาแต่ที่แปลกใจคนที่ได้เครดิตก็คือซึ่งจริงๆสกลทีนี่เป็นม้านอกสายตา ใช่ไหมเป็นม้านอกสายตา เอ๊ะเป็นรองผู้ว่าได้คะแนนมากกว่าผู้ว่าอีกนะ ถูกไหมดังนั้นเครดิตทางการเมืองอ่ะต้องให้สกลทีถ้าเป็นผมนะแต่ถ้าชัชชาติไม่แปลกใจเขาต้องได้อยู่แล้วด้วยบทบาทของเขาซึ่งเขาประนีประนอมแต่สกลทีนี่เขาก็ชัดเจน ใช่ไหมชัดเจนว่าเอ้ย รัฐประหารนะ เขาปปส.เขาไม่ไปปฏิเสธใช่ไหมดังนั้นก็เป็นเรื่องที่มันน่าจะ มีการคือพูดง่ายๆเหมือนกับประเทศอังกฤษ ใช่ไหมคุณมีพรรค Conservative แล้วคุณก็มี Labour ซึ่งบางครั้งโอเค Conservative ก็ชนะบางครั้ง Labour ก็ชนะ ซึ่งเหมือนกับอเมริกาคุณมีเดโมแครตคุณมีรีพับลิกัน ซึ่งบางครั้งก็รีพับลิกันชนะบางครั้งเดโมแครตก็ชนะผมคิดว่าอย่างนั้นเนี่ยและการเมืองไทยเนี่ยน่าจะดีกว่า คุณมีรัฐธรรมนูญซึ่งกลับไปกลับมาเดี๋ยวพรรคเล็กพรรคน้อยเข้ามาแล้วมันได้อะไรผมอยากรู้ไอ้พรรคปัดเศษ 30,000 50,000 40,000เนี่ยมาวิเคราะห์เรื่องแตงโมแล้วมันได้อะไรผมไม่เข้าใจว่ามันได้อะไร มันไม่ได้อะไร เพราะฉะนั้นมันมีประโยชน์หรอกครับมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วแล้วคุณก็ปวดหัวดังนั้นตอนนี้คุณก็กลับมาละคุณหารร้อยละอ่ะคุณหารร้อยก็ต้องมี2 2 2 แสน 250,000เหมือนสมัยผมแล้ว ใช่ไหมคนหนึ่ง200,000 กว่าก็ไม่ธรรมดาแล้วล่ะใช่ไหม ดังนั้นตรงนี้ผมคิดว่าคุณสร้างพรรคให้แข็งแกร่งและการพรรคให้แข็งแกร่งและในความเชื่อของแต่ละพรรคและคุณเอาแต่ละพรรคเนี่ยมาให้ประชาชนตัดสินเวลาสู้กันก็สู้กันด้วยที่สภาคุณแพ้คุณก็ยอมไปเป็นฝ่ายค้านคุณอยู่ฝ่ายค้านนานหน่อยก็อย่าถึงขนาดว่าคุณต้องไปนั่งพึ่งทหารเลย คุณอยู่ฝ่ายค้านนานหน่อยก็เป็นไรล่ะใช่ไหมบางประเทศเขาเป็น15 ปี20 ปีอดทนไปเดี๋ยวคุณก็ได้กลับมาแต่เป็นเพราะว่า ไอ้พวกนั้นมันไม่อดทนไง มันอยู่เป็น10 ปีใช่ป่ะมันก็ไม่ไหวพอไม่ไหวก็ไปยืมมือพิเศษมาเนี่ยนี่คือปัญหาประเทศไทยอย่างนี้เป็นประจำ ก็ต้องเป็นพรรคประชาธิปัตย์ต้องเป็นพรรคประชาธิปัตย์แหละครับ เพราะจริงๆเนี่ย พรรคประชาธิปัตย์เนี่ย เดิมเนี่ยเสียอยู่แล้วแต่สมัยอภิสิทธิ์ที่อภิสิทธิ์แกเป็นคนเดียวที่มีหลักการก็คือหลักการแกเนี่ยคือชน กับบิ๊กตู่ว่าไม่เลือก แต่ณวันนั้นน่ะที่ใต้เนี่ยเสาไฟฟ้าล้มเนี่ยก็เพราะว่าถ้าไม่เอาเทพมันเก่งกว่าถ้าไม่เอาตู่ก็เอาทักษิณน่ะสิซึ่งจริงๆเนี่ยจุดยืนตรงนั้นน่ะมันแสดงลำบากนิดนึงคุณอภิสิทธิ์เนี่ยและพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่ต่อต้านเผด็จการ และท้ายสุดเนี่ยก็ยอมกลืน น้ำลายตัวเองไปร่วม ใช่ไหมซึ่งคุณอภิสิทธิ์ลาออก แต่การลาออกไม่ได้หมายความว่าจุดยืนของพรรคเปลี่ยนไม่งั้นจะเป็นสถาบันได้ยังไงอ่ะถ้าเกิดคุณหัวหน้าพรรคลาออกแล้วเลยเปลี่ยนหลักการเลยอย่างนี้ก็ไม่ใช่สถาบันดังนั้นเมื่อคุณอภิสิทธิ์ออกคุณจุรินทร์มาก็ไปร่วมผสมพันธุ์กัน ถูกไหมทีนี้ คุณคิดว่าเดี๋ยวนี้คนมันไม่ได้โง่คนก็ต้องจำใช่ไหม จำว่าอ้าวพรรคประชาธิปัตย์อย่างนี้ โอเคเรื่องปีนเนี่ยมันเป็นเอฟเฟกต์ที่ชั่วครั้งชั่วคราว นะ เดี๋ยวมันก็กระแสมันก็จบไปเดี๋ยวเขาก็ปั้นเรื่องดีขึ้นมากลบโอเคเข้าใจแต่เรื่องเนี้ยคุณว่ายังไง เรื่องหลักการของพรรคคุณเนี่ยที่คุณอ้างว่าคุณเป็นเทพอ้างว่าที่คุณเป็นสถาบันทางการเมืองแต่คุณไปร่วมมือ ผสมพันธุ์กันใช่ไหม ทีนี้ถามว่าคุณจะต้องปรับไหมคุณต้องปรับแน่นอนไม่งั้นภาคใต้ก็แตกกรุงเทพก็ไปกันใหญ่เลย ใช่ไหมแต่สกเนี่ยคุณวัดไม่ได้ส่วนหนึ่งคือสกเนี่ยเป็นผู้ที่ใกล้ชิด ท้องถิ่นมากกว่าสส ดังนั้นคุณจะเห็นได้ว่าบางเขตก็มีอิสระก็มีนะครับบางเขตก็จะมีคนนู้นคนนี้ ดังนั้นสกเนี่ยผมสังเกตนิดนึงว่าคะแนนของก้าวไกลเนี่ย บางพื้นที่เนี่ยไม่ถึงหมื่นเขาก็ได้เป็นละใช่ไหมแต่ของเพื่อไทยเนี่ย ล่อไป 20,000 เลย นะ 15,000 ขึ้น10,000 10,000 ขึ้นอัพทั้งนั้นเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับเป็นการที่พยายามที่จะแสดงภาพลักษณ์ของการเลือก เลือกตั้งท้องถิ่นของเมืองหลวง คือจะบอกว่า กรุงเทพคือจังหวัดจังหวัดหนึ่งเฮ้ยพูดไม่ได้ กรุงเทพมันศูนย์รวมทุกอย่างเลย นะศูนย์รวมทุกอย่างมันอยู่ที่กรุงเทพดังนั้นการเลือก ตั้งท้องถิ่นของกรุงเทพเนี่ย ส่งสัญญาณภาพลักษณ์ไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าแน่นอนพลังประชารัฐได้2ที่โอ้อันนี้ต้องมีปัญหาแน่นอน คือถ้าบอกไม่มีปัญหาก็เรื่องโกหกแล้วล่ะ เนี่ยอย่างที่ผมบอกอะผมบอกในรายการก่อนที่จะจบด้วยผมบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ถามก็ต้องบอกไม่มีอะไรไม่มีอะไรนี่ไม่มีการเลือกตั้งท้องถิ่นธรรมดานะ แต่ถ้าถามว่าไม่ปรับภาพลักษณ์เนี่ยพลังประชารัฐจะตกพลังประชารัฐตกคนในพรรคก็จะเหมือนกันตอนนี้มีพรรคให้เลือกช้อปปิ้งเยอะใช่ไหมไปอนุทินดีไหมหรือกลับไปพรรคเพื่อไทยดีเอ๊ะพรรคอนุทินดีกว่าเว้ยใช่ไหมคุยง่ายงบได้ง่ายอยู่เพื่อไทยไม่เคยได้อะไรเพราะพรรคเพื่อไทยพรรคใหญ่ นะไอ้หน่วยนี่เยอะ หญิงสุดารัตน์ก็ออกมาใช่ไหม เป็นพรรคเล็กเป็นพรรค อย่างนี้ดีกว่าที่จะไปนั่งปวดหัวทะเลาะกันทำเองดีกว่า ส่วนก๊วนนั้นก๊วนนี้ก็แตกทับแตกสายไปผมเชื่อว่าพลังประชารัฐในเที่ยวหน้าเนี่ย ก็คงไม่ถึง100หรอก ใช่ไหมแต่ปัญหาคือเขามีกำลังภายใน เขา <laughs> มีกำลังภายในอยู่ การที่กลุ่มกำลังภายในตรงนี้มันเลยต้องทำให้ พรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่กล้าที่จะ แลนสไลด์ใช่ไหมแลนสไลด์ไอ้เที่ยวก่อนมัน มีไทยรักษาชาติไงใช่ไหมหันไปใช่ไหมตอนนี้พรรคก้าวไกลเนี่ยมันก็จะเป็นพรรคอีกพรรคหนึ่งที่ขึ้นมาแต่ถามว่าจะคุมก้าวไกลมันก็ไม่ได้คุมได้หมดมันขั้วเดียวกันแต่มันแตกคนละสาย ไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์ ผมคิดว่าแกโอเคอยู่นะ แกยังโอเคอยู่ นะครับ การที่ ออกมาในลักษณะนี้เนี่ยแกก็รู้ทราบดีอยู่แล้วว่าคุณสิทธาไม่ได้หรอกแต่เป็นการโปรโมทพรรค นะครับรู้สึกแกจะได้อยู่2ใช่ไหม ได้2ก็ยังโอเคใช่ป่ะยังโอเคยังไม่ได้ถือว่าไม่ได้เลยไม่ได้2ก็ถือว่า ผมถือว่าแกสอบผ่านนะส่วนในการเลือกตั้งเที่ยวหน้าเป็นการเลือกตั้งสสเนี่ยซึ่งตัวแปรมันเยอะกว่าเยอะตัวแปรเยอะกว่า นะครับ กระแสด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างนะครับก็คงจะดีกว่าผมคิดว่าแกไม่น่าจะถึงขนาดว่าโอ้เสียหายแต่คนที่เสียหายที่สุดเนี่ยก็คือพี่อัศวิน <laughs> พี่อัศวินในการเลือกตั้งครั้งนี้ถ้าคนที่เสียหายที่สุดคือพี่อัศวินเพราะพี่อัศวินเนี่ย จริงๆแกได้รับการเลือกตั้งไปแล้วนะคือแกได้รับการแต่งตั้งแต่ก็เหมือนกับแกได้เลือกตั้งไปแล้วเมื่อ5 ปี สมมติว่าคนที่จะลงครั้งที่2เนี่ย ผ่านไป4 ปีคนเลือกตั้งครั้งที่2นี่มันจะต้องแบบ พอสมควรเลยนะ เพราะคนกรุงเทพนี่เบื่อง่ายอยู่แล้วขนาดจำลองเลือกมา2 ครั้งลงอีกครั้งยังคะแนน ไม่ได้เลยขนาดว่าจำลองนี่โอ้โหเป็นผู้ว่าซึ่งแกมีตัวตนชัดเจน หรืออย่างเช่นสมัครก็มีตัวตนชัดเจนได้คะแนนล้านกว่าแต่ถามว่าไปทำงานในสภาก็ทำไม่ได้ เพราะอะไรเพราะว่าสกมันขัดแข้งขัดขา ทำไมโอเคพรรคคุณชัชชาติได้คะแนนล้านกว่าแต่อันนั้นมันไม่ได้หมายถึงว่าการันตีว่าเมื่อเข้าไปจะไม่เจอการเมืองมันก็ต้องเจอการเมืองแหละครับการเมืองเป็นเรื่องธรรมดาเวลาไปขอหรือเวลาจะอะไรกับทางรัฐบาลจริงๆถ้าจะเอามันเลยนะจะเอาชนเลยนะมันเลือกวิโรจน์ถ้าเลือกวิโรจน์เนี่ยมันแน่แต่คนกรุงเทพไม่เลือกไง กรุงเทพไม่เลือกเพราะว่า ภาพลักษณ์ที่มองเนี่ยดูแล้วคุณชัชชาติประนีประนอมกว่า อันนี้คือสิ่งที่คุณทุกครั้งคนกรุงเทพมักจะเลือกอย่างนี้ ยกเว้นว่าเป็นคุณสมัครเพราะคุณสมัครนี่เลือกเหมือนกับให้รางวัล ทำไมเพราะคุณสมัครบอกโอ้ยจะพอแล้วเลือกผู้ว่าแล้วพอแล้วใช่ไหมเป็นสวมาก่อนใช่ไหมแล้วมันผู้ว่าแต่แกไปดัน ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่1ใช่เปล่า ทักษิณให้เป็นนายกแต่ แกเป็นแกก็ยังมีตัวตนของแกคนเป็นนายกจะทำตามทุกอย่างไม่ได้ถูกไหมหลังจากนั้นมาทักษิณเลยไม่เอาละไม่เอาคนนอกแล้วเอาคนในหมด ใช่ไหมคนในครอบครัวหมดเอาสมชายถัดมาก็เอายิ่งลักษณ์ตอนนี้ยังไงก็จะเอาอุ๊งอิ๊งเห็นไหมก็จะเอาคนในครอบครัวหมดละไม่เอาคนนอกเลย